โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ วันนี้เราก็มาตกปลากระพง ตันกันอีกแล้วนะครับ มาสาย วันนี้ก็เตรียมของกันก่อน นะครับ เตรียมอุปกรณ์ก่อน วันนี้ก็ขนคัน Avenger มาเช่นเคยครับนะครับ เป็นคัน ตกปลากระพงบุฟเฟ่ต์ครับ ครบเลย3เวทนะครับ มี3-8 64 แล้วก็86นะครับ อาจจะเตรียมของกันก่อนครับ เดี๋ยวใกล้เวลาตกกันละ โอเคครับก็ นะวันนี้เราก็เอาคัน Avenger มาครับ N.S.BLACK HOLE Avenger นะครับ ตัวนี้ก็คันเกาหลีอีกแล้วนะครับทริปนี้ก็ทริปปาตันนะครับ ช่วงเช้าเราก็ใช้เป็นเวท 86 ไปก่อนนะครับ คันนี้ก็งัดเด้งๆครับ งัดปลาเก๋างัดกระพงตันมาแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ แล้วก็พอสายๆเนี่ยเราก็ใช้เป็น คันเล็กลงมานะครับ ก็จะเป็น 64 นะครับ เป็น 64 แล้วคันเก็บของเราเนี่ยก็จะเป็น 3-8 นะครับ คันเล็กสุดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า คันในแบ็คโฮเนี่ยเหมาะกับงานกระพงที่นี่ไหมนะครับ ก็หลายที่ละเราก็เอาไปใช้นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอดู
ยังไม่ได้อ่านเลยน่ะ5-6 ไม้ละ ตามกระเด็นมานี่แล้ว มาแย่งเขาหลุดหมด
เสียว เงียน พี่จะสไลด์ตกบ่อมาหลายรอบแล้วอีหนูเว้ย
แจกเลย
ดูรอยพี่ โอ้ยสุดยอดเลยฮะนะอุ้ยไปแล้วฮะขาดไปเนี่ย
เฮ้ยชัยอะไรอ่ะ นี่ชัยมันทำฝูงแตกหมดนะอย่างเงี้ยปล่อยหมดอ่ะ
ตายแล้วชัยเอ้ยชัย สงสัยต้องขับไล่ออกจากแนว
เอ้ยไงเนี่ย
ก็โยนไป
ไซส์นี้ไม่ต้องแย่งกัน
กระชังชัยอยู่นู่นเหรอ
ทุกตัว
หลังๆนะ
เฮ้ยใช้ตัวใหญ่ได้ไงอ่ะ ใช่เหรอ
มอสเอาเบสโปสีเขียว
มันใหญ่ที่ไหนแล้วเนี่ย หลุดเฮ้ย ก็เรื่อยๆปลาไซบิ่มมากดูดิ ไซส์นี้ทอดอย่าให้เหลือกระดูก
ที่อยู่เต็มปากหลุด
บ้างทีๆนะก้างจะได้กรอบ
กินน้ำก้างเลยเหรอ
ก้างจะได้กรอบบ้างที
เงียบเลยเว้ย
ข้างในไม่เห็นเงียบเลยวะ
เอาดิเอาดิขยับ
เงียบอยู่นะ
ไหนบอกเงียบไหนบอกเงียบไหนบอกเงียบ
เฮ้ยใช้ไฟไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ยวันนี้ปลาตกปลาปล่อยปลา
ตัวนี้นึ่งมะนาว
เป็นผมทอด ตับละเอียด
เอาแบบ ปลาผ่าบ้างไหมอะใช้ปลานินจานอ่ะบอกเลยฮะ เดี๋ยว
แม่งหลุดอีก
โคตรดุเลยแบบ
ค่อยเล่นนะ
หัวกิ๊บหัวเนี่ยมา
อัดตั้งขนาดนั้นยังไม่วัดอีกเหรอ
อะไรวะเนี่ยน้าปุ่น
เล็กมอสเล็กจัดอ่ะสายสะเทือนเลย เล็กจัด
6 ตัวไปแล้วหลุดเนี่ยได้ปลา3 ตัว
เฮ้ยเอ้ย นะ โอ้โหเย็นเลย โอ้
ทำร้ายอ่ะเต็มหน้าแข้งเลยอ่ะ
เป็นไงวะเนี่ย
ต้องรีบ
มันติดเสีย
เอาพอเยอะพอจะถึงฝั่งอ่ะมันก็ไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็หลุด
ประคองประคอง
เนี่ยปากจะฉีกเงี้ย ตามเล็ก
ตัวเล็กๆอย่างนั้นบอกว่า
โอ้โหไซส์ ไซส์นี้สัก10 ตันนะครับ ไม่ใช่2 ตัน นั่นไง ตัวใหญ่ กินปลาเก็บแล้วมันไซส์มันน่าจะขยับหน่อย จะไม่เหมือนไซส์ตอนแรก
มันไม่เดือดก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
เดี๋ยวจะหมด โอ้โห โอ้โหไฟมาจริง แล้วหนึ่งมาอีกแล้ว
ป๋า เบาเบา เบาเบา
รอบหน้าไม่ต้องมานะพี่เด็กอะ
ใช้บินอีกแล้ว
ปั่นชิบหายเลยว่ะ ล้นเลยว่ะ ไม่ล้นหรอ มันเป็นปกติสำหรับผมมา ซ้ายกินขวา
จ่าผมอยู่หลังเด้อ
ครับพี่ครับ
อย่าวัดมาเด้อ ถ้าติดอะไรก็อย่ากระชากหลังหลัง
ตัวที่9
ติดหลังกระชากเลย
ไม่ติดจ่ากระชากอย่างเดียวเลยไม่รู้ว่า
ทีก็ใช้เนี่ย
โทษนะครับโทษนะครับตัวนะเดินปลาตัว
มันหลุดง่าย
โทษนะ โทษนะครับข้างหลังนะโทษนะหลังนะหลังนะหลังนะโทษนะ
นี่เขาเรียกว่ามือสองนะพอน
โทษครับโทษครับโทษครับ
หลังครับหลังหลังเอาหัวนี่ไหมเนี่ย เอาหัวนี่เดิมไหม ไม่เปลี่ยนเหยื่อนะ
เหยื่อป๋าทำไว้2ตัวเนี่ย
ไอ้ ไม่มีแล้วไอ้จ่าได้เอาไปตัวหนึ่ง
ครับหลังเดินครับ ข้างหลังตีทีนะครับ
โทษนะครับ
โทษนะโทษนะ
นะครับนะครับ
ไปทางนี้ดีกว่า
ได้แล้วนะหมูนั่งเอียงข้างเดียว
จ้ะ ขอบคุณ นี่เอ็นช้อนปลาให้ สะบัด
สะบัดได้
เออ นั่นแหละ โทษนะครับหลังนะครับหลังครับ
เน่งมาตรงนี้นี่เน่ง
ไปนี่ไปนี่ ไปนี่ไปเลยไปนี่ เดี๋ยวคอมเขาอยู่เนี่ย กันไหม กันรู้แล้วกันผมก็ได้
ตามสบายเด้อ
เสร็จไหมลูกมาเร็วมาเลย
ขาขวานะครับ ขวานะขวานะ หลุดอีกแล้วครับท่าน
หลังเดือนนะครับหลังเดือนนะครับ
ของพิมพ์ เหยื่อพิมพ์ นะครับใช้เหยื่อเล็กๆดำๆ ตัวนี้ก็พิมพ์นะครับเกาะนิดเดียวเองนะปลาหลุดง่ายมากนะครับเกาะนิดเดียว หัวใส่เยอะ
ข้ามไปทำไมก็ไม่รู้ ข้ามไปไม่มีปลาสักตัว ไม่ได้เลยเนี่ย จะมาหากันแถวนี้ดีกว่าเพราะพวกอยู่แถวนี้เยอะ ไม่ถึงต่อปากต่อ
มาไหมครับ
เอาน้ำ
รอด ขอไอ้สลิมดำดิ น่ามานะ
แบงค์แบงค์
อรุณ ขอบคุณค่ะ
งานไม่กินเหรอ
เลย
จริงปะแล้วอยู่นี่ได้กี่ตัว
3
อุ้ย ผมเต็มกระชังแล้วนะ
แย่มาก
เต็มหนูโอ้ยังดีพวกเราข้างรหัสตายเกิดเลย หลังเดินนะครับ
กินกัดยับมึงอัดดิมึงอัดดิมึงอัดดิ ยับ
เฮ้ยสีเนี่ย
เป็นไมโครเลยนี่ ตรงนี้เลย
ดูดิก็ดี
เฮ้ยไปไหนวะ
ทำไมกูยังได้เยอะกว่ามึงวะ
เอาไปไหน
แม่โอ้โหกังพี่ผมด้วย ไปแรกเลยไหม
แรกสีไม่ได้
ยากเลย
หลังนะครับ
เจอแต่ไซส์แบบ3 ตัวโล
มาตอนหมดแล้ว
ต่อช็อปได้ไหม
จะทำแบบอาหาร
กินอะไร เนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ยไม้แรกจริง
เรียกว่าเหลือหลุดยับ
อะไรวะเนี่ย แหลกเลยหลุดแหลกเลย หลุดยับ
เหยื่อนี้ถ้ากินปุ๊บต้องเปิดหน้าลอกแล้วส่งสาย
ยา
ยับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ คอมด้วย
เยี่ยมมาก
ถามเจ้าของแบรนด์นี้เขาหลุดไปกี่ตัว
โอ้โห ตับเลย เปลี่ยนชื่อนะหลุดยับ
นี่ไง
เฮ้ย ว่าวัดพร้อมกันไม่มีอยู่สักคน แหลหลุดยับหลุดยับ
เนี่ย
เหยื่อไอ้เนี่ย หลุดไม่เลิกเลย
มันหลุดอะไรขนาดนั้นวะพี่
โอ้คุมหน้าคุมตาซะ อุ้ย
เฮ้ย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  อะไรครับ
อันยาง
โอ้
น้าทำไมกองสลิมกินดีจังครับ
เฮ้ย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 ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวขวาตัวเดี๋ยวเข้าแล้วไอ้ ตัวใหญ่ด้วย
ชีพนี้ดีสุดแล้ว ตาม เข้าแล้ว
โอ้โห เอ้ยมีตัวเดียวด้วย What the fuck
เฮ้ยยับเว้ย
เหยื่อดีเนี่ย
เดี๋ยวก็หลุด
12 ไม้เพิ่งได้ตัวแรกครับ
โอ้ยแต่มึงนับขนาดไม้เลย ไม้แรกมึงหลุดนะ
ตัวแรกหลุดไปแล้ว ตามมารีบอ่ะ โอ้โหติดแค่เนี้ย ติดแบบ น่าหลุดมาก
เขาชื่อดามแฝงกัดยับดามแฝงหลุดยับ
หลุดยับ
น้ำแฝง
เนี่ยหลุดแล้วไง
แรงนะ
หลบครับ
แค่ไหนอ่ะ
ครับ เลย แรกกับมัน
นั่นไง
เบรกนี่หยาง
ยาง
เฮ้ย ใจเย็นดิ
กำลังจะบอก
นานที ครับ นี่แหละของแท้
เอ้าไปจริงอ่ะ
ยังอยู่
อยู่ ทีเนี้ยไม่หลุด
เมื่อกี้มอง
ทีเนี้ยไม่หลุด
ใช่ไหม
โอ้โหรู้จักทำทาง
เข้าผมล้างนะ
เฮ้ยรอด
ปอไม่จับ
โอ้พยางรูดซะ โหก็จะเจอนะครับตัวนี้ก็ใช้คัน เล็กๆไปเลยนะครับ3.8 เก็บ
เพื่อน
กออย่างเดียว อันนี้หลุดบ้าเลย
ยังไม่เต็มร้อยเลย
พยางรูดเลย
นอนตอนตี 4:30
เฮ้ยสั่งมาเองเนี่ย
น็อกอยู่อะ
เดสแบ็คโอเจอ สายก็ไดนามิก 0.6
เดี๋ยวต้องตามก่อน
น็อกเลยน็อกหรือเมามึงเอาดี
แม่งคล้องไว้ด้วย มาแล้ว3.8ครับ เดสแบ็คโอเวนเจอร์
อยู่ไหนวะ
ใหญ่ด้วยมั้ง
ไม่หรอกมั้งไปขวาแล้วอะ
ขวาหน้าตัว
ใจเย็นนะเดี๋ยวมันเข้า
อยู่ไหนเนี่ย
งัดออกไปทางนู้นเลย
ผม แช่ไว้ก่อนได้เปล่า
รักจ๋า
เดี๋ยวช้อนให้ไหม
จ้ะ
เอาดีๆเดี๋ยวแบบเอาด้วยน้ำตา เดี๋ยวข้าว
ฝากไว้ก่อนได้เปล่า
ดื้อจังวะ
ใหญ่ใหญ่ หนิงจับคันปุ๊บปลากินเลย
เออ
เหยื่ออะไรก็ไม่รู้กอก็ไม่กอ จับโทรศัพท์เฉย โคตรโกงเลย
จะถืออยู่ปลาแม่งดึงเลย
เออ
ใหญ่ด้วยนะโอ้โห ใหญ่สุดในกระชัง
เดี๋ยวอย่าให้มันเข้าใต้นี่ ให้มันลอยแล้วหนีถอยอ่ะ สวิงมันสั้น ถอยเลย
เอ้ยขอบคุณค่ะ ยังไม่ได้ก่อนเลย
แล้วข้าว
โอ้ ใจสวยด้วย
หลุดไม่เลิกเลยเนี่ย
อันนี้ปลายางอะไร คาบุกิเหรอ
ใช่
ปลายางคาบุกิด้วย
จะยืนจะนั่งวะงง
นี่เลยค่ะ NS Black Hole Avenger นะคะ ตัวนี้เวท3.8
ผมได้หรอ
ซ้ายนะครับซ้ายนะ ซ้ายนะ ซ้ายครับไปซ้ายไปคัน
ดีนะวัดดีนะ
ใจเย็นเย็น เฮ้ย
ใช้กันยับปะล่ะ
ไม่ใช่ สวิงรอเลย สวิงรอเลยไม่ใช่กัดยับนะ หนึ่งตัว ครับ ตัวนะครับกอปยางก็เป็นคัน N.S.BLACK HOLE AVENGER นะครับ ตัวนี้ 3.8 สายไดนามิต 0.6 นะก็เนียนๆเหนียว
มันไปไกด์พาราไซด้วย ลื่น
ๆไซส์นี้อีกแล้ว
ไม่อยากได้นะ
โอ้ยถ้ายิงไม่ขึ้นที่8-9 โลอ่ะถ้าหลุดอ่ะ
เข้าแล้ว
กดตะปูไว้ดิไม่ให้มันวิ่งออกวิ่งเข้าไปปลามันเอาอยู่อยู่แล้วระวังหน้าดิ ช้อนนี่ ช้อนปลาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวให้น้องก็ช้อนละ
เฮ้ย จะดีนะ
มาซุ่มข้างหลังเนี่ย เจอซี่อ่ะ เฮ้ยไม่ได้ กูว่าแล้ว เอายัง กูว่าแล้ว
ใจเย็น
ไปเร็วไปตกปลากันเลย ตกปลานั่งนี้แล้ว
นั่นเก็บครับ หนึ่งตัวกอบยาง
หลุดไปเลย ตัวร้อย
ตัวละร้อยนะตัวละร้อย
คนช้อนอยู่นี่
แผนกช้อนยืนอยู่นี่
ตัวละร้อย
ยังมีช้อนเรียบร้อยเลยนะคะ
คนละตัวถ้าช้อนก็ได้จ่ายนะ ให้ได้กันทุกคน
เหยื่อดีมากเลยเนี่ย
ดีมากเลยหลุดปล่อยมาแล้ว
เฮ้ยตัวร้อยมาแล้ว
เฮ้ย ชิบหายแล้วแล้วปลาผมอ่ะ
นี่เจม
ปลาผม
ใช่ใช่หลุดมาแล้วหลุดมาแล้วครับ
เรียบร้อยของแท้
ของแท้ไม่ต้องหลุด เนี่ยของแท้
แป๊บนึงเอาคันไม่ได้อย่าเพิ่ง
อยู่ก็อยู่นะ
ไม่เหยื่อโคตรดีเลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอดแล้วคนทำไปไหนไม่รู้
ตายแล้ว
ตายแล้ว คนทำกำลังหมกมุ่นอยู่
เนี่ยกลับบ้านเนี่ยก็ตายแล้ว
รีบเปิดหน้าเลยนะคนไม่สวยสวยสวยสู้น้องไม่ได้เหรอ
เปล่าเย็นแล้วไงเดี๋ยวเราจะถ่ายรูป
เล็ก นั่งนี้ นั่ง
เรียกที่เขาอ่ะ
ทำอะไรสุดยอดเลยนะ
ปากินปากินวัดวัด
ของใครของหนู
โอ้ปากินอะไร
เย้
กินยังไม่รู้ ตบมาเร็วเร็ว
เอาแล้ว100
ต่อแดกเลย
เอาลูก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มาแล้ว NS Black Hole Avenger เวท3.8สายก็ไดนามิต ต่อไปแล้ว จบ
แล้วเบอร์ข้างหลัง เอาหลุดได้
เดี๋ยวนี่
เราเน้นแค่นี้ไง
อ๋อ โอเค
เกี่ยวก็ผ่านแล้วนะ
สวย
เหยียบคนเน้นแค่นี้เลย หน้าตึงจังวะ
ให้ยิ้มเหรอไม่ได้เมาเป็นพาเลย
ตัวละ100ไหมคะ
เฮ้ย
ไอ้ตัวร้อยนะ
ตัวละ100ไหมคะ
ใครวะ
เธอไม่ตัวละ100ไม่ช้อนนะ
ไอ้ตั้มหัวใหญ่อยู่ป่ะ นี่กดนี้ อุ้ยหลุดพอดี อุ้ย
ตัวละร้อย
นี่เดี๋ยววันนี้
ว้าเกี่ยวหัว
นี่ป่ะ จ่อ ไม่แดง
เก็บเรื่อยๆลำบากครับ กับเหยื่อ กัดยับ เห็นไหมเนี่ย กัดยับครับสีเขียวแท็กซี่นะครับก็เหมือนเดิม3.8
นี่เขายูทูบเบอร์นะ
ใช่เจ้าของคนผลิต
คนไหน
ยับ
กัดยับยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ออกสื่อแน่นอน
ช่องไหนจะไปติดตาม
FishingNC
นี่สไลด์ด้วยกัดจับครับผม
จริง
ทางของผม
เย้ คุยคุยเบื่อ
ตัวใหญ่ด้วย
อะไรอุ้ยเดี๋ยวโดนจริงด้วย
นั่นน่ะเขายังโดนเลยนะ ป๊อปกัดดีไว้ตอนเย็นไหม เอา
อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเพิ่งกลับ หักเรียบร้อยเลย สวิงกูคุ้มมากเลยใช้2ทิป
ต้องมาซื้อแบบใหม่อ่ะ
ต้องไปซื้อแบบนี้ธรรมดาเลย100 กว่าบาท
แบบนี้ไม่ทนเลย
ดีกว่า ช่วงเย็นนะครับเราก็ใช้เป็นผิวน้ำนะก็ใช้เป็นเวท 64 นะครับ N.S.BLACK HOLE AVENGER 64 ใส่สายไดนามิตนะครับตัวนี้ P1 นะครับ กับผิวน้ำตอนเย็นๆนะ เราลองคอกันอีกครับไป ป๊อปลอมหน่อยป๊อปลอมหน่อย ป๊บป๊บหยุดพักหนึ่งนั่นโดนเลย
มาเลยอ้าวหลุด
อ้าวรีบไปไหนอ่ะทำไมไม่ค่อยเล่นมันอ่ะโอเคก็ นี่ครับผลประกอบการวันนี้นะครับวันนี้ก็น่าจะได้อยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20น่าจะประมาณ 21 22 ตัวครับ นะวันนี้นะก็ใช้เป็นคัน N.S Black Hole Avenger นะครับ คันสวยๆตอนเช้าเราก็เล่นเป็นเบส 64 ครับ พอสายปุ๊บเนี่ยมันเริ่มเงียบๆนะครับ เราก็ใช้เป็นเบสเล็กๆไปเลยครับ ตัวนี้6ฟุต3นะครับ ก็เป็น3.8 N.S Black Hole Avenger นะครับ ตัวนี้เป็น spinning น้องเล็กสุดของ N.S Black Hole นะครับ ก็ตอนเช้าเนี่ย งัดกันโหดนะครับ หลุดกันไม่เยอะ วันนี้หลุดรวม 20 กว่านะครับ ก็ได้อยู่ประมาณ 20 กว่า ก็โอเคครับ คัน NS Avenger นะครับ ก็ เป็นคัน สายบุฟเฟ่นะครับ ก็มีทั้งหมด 3 weight นะครับ ก็มี 86 64 และ 3.8 นะครับ มีครบจบที่เดียวครับ ตกกระพงบุฟเฟ่นะครับ คันละ 3,000 กว่าๆนะครับ แล้วก็สายนะครับ สายไดนามิตนะครับ ตัวนี้เป็นสาย ความยาว 150 เมตรนะครับวันนี้ก็จะใช้ตอนเช้าเนี่ยจะเป็น P2 นะครับ แล้วก็ตอนสายๆที่ใช้ spinning จะเป็น P 0.6 นะครับ ไดนามิต 150 เมตร สีสลับนะครับ multicolor นะครับ ตัวนี้ก็เหนียวๆครับจากค่ายสยามซูนะครับ ก็ โอเค วันนี้ พอสมควรครับ ก็กลับกันแล้วไป กลับระยองกันดีกว่า